นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคำได้เรื่อยครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมถามแต่ละท่านตอนท้ายนะครับ ก็สำหรับเอ่อ speaker ท่านต่อไปก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ อาจารย์ก็เก่งมากในเรื่องทั้งการตรวจร่างกายการทำผ่าตัดนะครับอาจารย์ อยู่ที่ศิริราชนะครับ อาจารย์จะ present หัวข้อเรื่องของ fracture after reduction นะครับ อาจารย์มีเคสด้วยขอเรียนเชิญ อาจารย์เอกวิทย์เกยุราพันธ์ครับครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์โจ เรียนท่านประธานนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน topic ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ fracture หลังจาก reduction ครับ หลังจากที่ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการ reduce หลายๆเทคนิคนะครับ ก็อาจจะต้องมีปัญหาบ้างนะครับลองมาดูกัน เคสแรกนะครับ ผู้หญิง หกสิบสอง ปี มี shoulder pain และ deformity หลังจากตกไปในน้ำนะครับ แล้วก็ X-ray ที่ อี อาร์ เป็นภาพดังนี้ วินิจฉัย อะไรดีครับ เห็นเงาแปลกๆตัวนี้เนาะก็คิดว่าน่าจะเป็น จี ที นะครับ ก็เป็น จี ที fracture แล้วก็ dislocation นะครับ ถึงจุดนี้ จะรักษาไงดีครับ เดี๋ยวขอลองบทดูนะครับ แล้วคุณโพนะครับ
กำลังขึ้นอยู่ครับอาจารย์ ตอนนี้ตอบอยู่นะครับ
อันแรก close reduction under sedation แบบที่อาจารย์ทิ้งว่าเลยครับทำที่ อี อาร์ นะ อันที่สอง อาจจะ รุนเพิ่มขึ้นไปนิดนึงก็คือทำการ close reduction under จี เอ ที่ห้องผ่าตัดนะครับ หรือจะเอ๊ะมี fracture จะเปิดไปเลยไหม open reduction ไปเลย นะครับ
ครับอาจารย์ได้ผลแล้วครับ
โอเคครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำที่ อี อาร์ เนาะ อ่ะต่อนะครับ Reduce every day make it better นะครับ อันนี้ภาพจำของเราเนาะ fracture จี ที reduce เสร็จแล้วปั๊บออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็มักจะเข้านะครับ แต่ว่ารายนี้หลังจาก reduction ไปแล้ว อันนี้คือ X-ray ครับ แทบตกเก้าอี้เลยนะครับ หัวมาอยู่ตรงนี้ ชาร์ปเข้าแต่หัวไม่เข้านะครับ ก็เป็น fracture จี ที เหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม anatomical neck fracture แล้วก็ยัง dislocate เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ภาษาชาวบ้านก็เรียกงานงอกนะครับ ปกติแล้ว close reduction immobilization อย่างที่อาจารย์บาสว่านะครับ แล้วก็ rehab ใช่ไหม ทุกอย่างเคลียร์เร็วปรากฏว่าไม่ใช่แล้วครับ คราวนี้อ่ะต้อง open ไหมเนี่ย ต้อง fixation ไหมนี่หรือหัวขาดจะทำ arthroplasty ดีหรือเปล่านะครับ แถม เอ๊ะอันนี้เป็นโรคหมอทำหรือเปล่า หมอเป็นคน reduce ใช่ไหมครับ technical error ไหม โดนฟ้องไหมเนี่ย คราวนี้งอกมาเพียบเลยนะครับ เราผิดตรงไหนครับ หรือเอ๊ะมันมีบาดเจ็บอยู่ก่อนหรือเปล่า หรือว่าเป็นจากหมอทำที่มีข้อเราผิดหรือเปล่า ลองมาดูกัน ถ้าเป็น pre-existing injury เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เป็น miss หรือ under diagnose เนี่ยก็อาจจะเป็น จี ที fracture อันนี้เจอบ่อย สมมติว่าเห็น tuberosity ผิดปกตินะครับ แล้วก็มีเงาแปลกๆตรงนี้ให้สงสัยไว้อ่านี่คือ จี ที ละ หรืออาจจะเป็น bony Bankart ก็ได้นะครับ anterior cortex ที่หายไปนะ แล้วก็มีเงาแปลกๆ พวกนี้เนี่ยถือเป็น common finding นะครับ ที่ less common ก็คืออย่างเคสเมื่อสักครู่คือ anatomical neck fracture นะครับ ส่วน iatrogenic injury เนี่ยเป็นโรคหมอทำใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็น further damage จาก technical error เช่น forceful reduction หรือเรา sedate ไม่พอคนไข้เกร็งแล้วก็ใช้แรงเยอะเกินไป หรือว่าการเลือกวิธี reduction ที่ผิด เช่นมี paper บอกว่า leverage technique เนี่ยทำให้มี injury ได้เยอะขึ้น มี fracture ได้มากขึ้นนะครับ มาดู retrospective ผมคิดว่ารายนี้เนี่ยมีรอย fracture อยู่เล็กๆ บางๆคล้าย hairline fracture ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าน่าจะร้าวอยู่ก่อนแล้วนะครับ ฉะนั้นรายนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ที่จะหักนะครับ เรามาดู basic knowledge กันบ้างว่าเรามีความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับ fracture หลังจากที่เรา reduction นะครับ paper แรกเรามาดู prevalence ของ injury หลังจากที่ reduction กันบ้าง paper นี้เนี่ยใช้ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ ultrasound หลังจากที่ reduction เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรวจคนไข้ทันที ก็พบว่ามี associated lesion ค่อนข้างเยอะเลยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่ rotator cuff tear เนี่ยเจอบ่อยที่สุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับรองลงมาก็คือ axillary nerve นะครับ แล้วก็ greater tuberosity fracture โดยที่ทุกรายเนี่ยจะมีทั้ง Hill-Sachs และ Bankart lesion นะครับ จาก prevalence อันนี้พบว่า injury ที่ significant เนี่ยสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้น แล้วก็ mechanism injury ที่รุนแรงนะครับอันนี้ของ paper แรกนะ paper ถัดมานะครับ เข้าเรื่องเลยครับ ก็คือ iatrogenic fracture หลังจาก reduction อันนี้เพิ่งตีพิมพ์สดๆร้อนๆนะครับ เป็น multi-center study ศึกษามาประมาณ สาม ปี ก็พบว่าจาก หนึ่งร้อยหกสิบ จี ที fracture เนี่ย มีเคสที่เป็น iatrogenic fracture anatomical ถึง ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ โดยที่จะเจอบ่อยในคนไข้เพศหญิงนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเป็น first time dislocation นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็ต้อง treat โดยการ โอ อาร์ ไอ เอฟ แล้วก็ สาม รายในนั้นเนี่ยมี เอ วี เอ็น develop ทีหลัง ก็ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยโพเขียนว่าเราจะทำ reduction ที่ อี อาร์ ถึงตอนนี้นี่เปลี่ยนใจไหมครับ อยากเปลี่ยนไหมจะทำที่ อี อาร์ ไหมหรือว่าเอ๊ะเราทำให้มัน secure กว่านี้ทำใน โอ อาร์ ดีไหมครับ under fluoro นะครับ ก็มี paper พูดถึงจุดนี้เหมือนกัน โดยแบ่งคนไข้กลุ่มที่เป็น fracture dislocation เป็น สาม กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยเป็น isolate จี ที fracture กลุ่มที่ สอง เป็น fracture จี ที และ surgical neck แต่ว่าไม่ displace นะครับ และกลุ่มที่ สาม เป็น separate head and shaft ดังรูปนี้นะครับ นี่คือกลุ่มแรกนะคนไข้เมื่อสักครู่นี้คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ สอง แล้วก็ถ้าเกิดหลุดไปแล้วจะเป็นกลุ่มที่ สาม ก็พบว่า จากอัลกอริทึมที่ paper นี้พูดถึงเนี่ยกลุ่ม หนึ่ง และกลุ่ม สอง แนะนำว่ายังสามารถทำ close reduction ได้ไม่ว่าจะเป็นที่ อี อาร์ หรือ โอ อาร์ นะครับ ส่วนกลุ่มที่ สาม แนะนำว่าให้เป็น open reduction ไปเลยดีกว่า ก็ เอาเป็นว่าไม่ผิดละกัน ถ้าถ้าเราจะ reduction ที่ อี อาร์ นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องระวังมากขึ้น จะ prevent fracture ได้อย่างไรนะครับ หนึ่งคือ pre-reduction recognition ถามประวัติก่อน อายุมากไหม มี osteopenia ไหมนะครับ mechanism of injury เป็นแบบไหน อย่างเคสนั้นเนี่ย ประวัติคือตกน้ำ แต่พอถามจริงๆแล้วพูดว่าในน้ำเนี่ยมีตออยู่ครับ เพราะน้ำลดตอผุดนะ จริงๆก็คือตกลงไปกระแทกตอนะครับ ว่าค่อนข้างรุนแรง ไม่งั้นตกน้ำเฉยๆ ไม่ควรจะไหล่หลุดนะครับ แล้วก็เป็น เป็น redislocation แค่ครั้งแรก ในขณะที่ถ้าเป็น recurrent เนี่ยอาจจะ try reduction ได้ง่ายๆที่ อี อาร์ นะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกให้ระวังไว้เลยว่าไม่ปกติละ นะครับ ถัดมาคือ adequate examination ก็เป็นฟิล์มปกติก็คือ เอ พี กับ transscapular ใช่ไหมครับ ถ้าเราสงสัยมากๆ เอ๊ะ เคสนี้น่าสงสัยอาจจะ X-ray เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็น Velpeau axillary หรือว่าอาจจะทำ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้ อย่างในเคสที่สงสัยเป็น hairline fracture ก็ได้นะครับ ฉะนั้นให้ให้ระวังไว้ว่าถ้าเคสไม่ปกติอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมนะ reduction technique นะครับ อาจารย์พิงค์บอกไปแล้ว ชอบมากเลยครับ อาจารย์ถ้า external rotation ดูง่ายแล้วก็นุ่มนวลนะ ส่วนตัวผม ยังยังชอบ modify Muse อยู่นะครับ แต่โดยการ sedation ผมใช้เหมือนอาจารย์พิงค์เลยก็คือใช้ lidocaine injection นะครับ แล้วก็ทำด้วยความนุ่มนวลนะ ในส่วนของ literature ที่พูดถึงเนี่ย อันนี้เป็นอันที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือ Kocher leverage technique นะครับ ผมเองผมเคยเรียนตอนเป็นนักเรียนแพทย์ แล้วก็ก็เคย reduce คนไข้ไปรายหนึ่งก็สำเร็จนะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็มี paper มาบอกว่า associate กับ fracture ค่อนข้างบ่อยก็เลยเลิกใช้ไป ก็ไปเลิกใช้กลุ่ม traction base มากกว่านะครับ มาดู treatment บ้างของ iatrogenic fracture หลังจาก reduction นะครับ อย่างไรนี้นะครับ เรามาดูกันโพที่สองครับทำอะไรดี ขอโพนะครับ ข้อแรก close reduction และ pinning ข้อที่สอง open reduction internal fixation อันที่สาม hemiarthroplasty หรือสี่ reverse arthroplasty ดีครับ โอเคครับ ก็ตาม paper ที่ที่กล่าวไว้นะครับ ขอบคุณครับ มีประมาณ สามสี่ รายที่ที่สถาบันนะครับ แล้วก็มีการคุยกับ คนไข้ว่าจะรักษาด้วยวิธีไหน หนึ่งในรายนั้นเลือกวิธี hemiarthroplasty เนื่องจากอายุมากแล้วนะครับ คนไข้กลัวว่า จะมี เอ วี เอ็น ทีหลัง ก็เลยเลือกวิธีนี้ไปเลยนะครับ ก็ result ที่ สาม ปีก็พอใช้ได้ แต่ว่ามีข้อเสียคือด้วยความที่ จี ที fracture ใช่ไหมครับ ก็มี จี ที resorption แต่ก็โชคดีที่ ตัว rotator cuff ยังติดอยู่กับ shaft นะครับ ฟังก์ชันก็พอใช้ได้ ส่วนอีกรายหนึ่ง ใช้วิธี fixation นะครับ ก็ประมาณ สอง ปีก็เริ่มมีหัว resorption เล็กน้อยนะครับ แต่ฟังก์ชันโดยรวมก็ยังดีอยู่นะครับโดยรวมแล้วเนี่ย ผมคิดว่า fracture dislocation เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง severe นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำให้มันบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตคนไข้เลย เปลี่ยนชีวิตหมอด้วยนะครับ อาจจะมีการฟ้องร้องเลยก็ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามี injury ที่รุนแรงนะครับ ให้ระวังไว้ การ reduction ควรควรเลือกวิธีที่เหมาะสมนะครับ with adequate anesthesia นะครับเลือกใช้วิธีเป็น traction base ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะพิจารณาการ reduction under fluoro ใน high risk patient เช่น ผู้หญิงอายุมากนะครับ osteopenia มี high energy high energy dislocation เป็น first time dislocation แล้วก็ถ้ามี associated จี ที fracture ให้ระวังที่สุดนะครับ ก็ follow ตามนี้นะครับ จะได้ปัญหาน้อยลงนะครับ ขอบคุณครับ